สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาเบิ่งไฮ่อ้อยครับ ไฮ่อ้อย อยู่ทางนี้มันสิมีอีกอาชีพหนึ่งเลยครับ ปลูกอ้อยครับ ปลูกอ้อยนี่ ส่ำๆ กับเฮ็ดนานะครับ พื้นที่มันเขาปลูก 50-50 เลยล่ะ เพราะว่าอยู่ทางนี้มันมีโรงงานอ้อยครับ โรงงานน้ำตาลและอ้อย ห่างจากบ้านผมอยู่นี่ประมาณ 10 กว่าโลบ่ โรงงานอ้อยนะ บ่เกิน 20 หรอกครับ โรงงานอ้อยและน้ำตาล ผลิตไฟฟ้าครับ ก็เลยมีการปลูกอ้อย อ้อยหลายครับผม อันนี้สงสัยเป็น มันสิมี เขาสิปลูกประมาณสามตอบ่ ตัดแล้วก็ถิ่มไว้ มันสิโป่งใหม่อีก เก็บเกี่ยวได้ประมาณสามเทื่อครับ เทื่อหนึ่งก็ประมาณ 8 เดือนบ่ 7-8 เดือนนี่แหละครับ เก็บได้ หลายครับ ตอนนี้ปลูกหลายครับ อ้อย ได้ราคาดีนำ แล้วก็บ่ต้องเอาไปส่งไกลนำครับ ส่งไกลๆ มันมีโรงงาน นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้สงสัยตอแรกครับ ตอแรก ตอแรกนี่มันสิได้ อ้อยมันสิงามเลยครับ พอตอแรกเสร็จก็ตัดขายก็มันสิขึ้นตอสอง ตัดขายแล้วขึ้นตอสาม ตัดขาย คันตอแรกนี่มันสิได้ราคาดี มันสิงามนะ น้ำท่วมก็บ่ตายครับ ตระกูลหยัง ตระกูลข้าว ตระกูลหญ้า ตระกูลข้าว ปลูกหลายครับผม อันนี้ทางเมือบ้านครับ ทางรถสวนกันครับ อันนี้เข้ามาเส้นรองนะครับ บ่แม่นเส้นหลักครับ ทางเมือบ้านครับ มื้อนี้แดดครับผม แดด แดด 3 โมงเช้าแดดฮ้อนเลยครับ พามาเบิ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งครับ ทางบ้านผมนะ สิปลูกอ้อยนำ ปลูกข้าวนำ กับตอแรก รถแล่นสวนกัน ติดทางดำเลยครับ ติดทางใหญ่เลย ทางรถสวนกันสองเลนครับ พู้นไกลๆ ก็เป็นไอ้เขาปลูกยางครับ พู้น ฟากไปนี่ก็เป็นปลูกยางครับ ยางพารา เป็นหลายอย่างครับทางบ้าน ดินบ่ว่างเลยดินน่ะ ดินเฮ็ดนา เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกมัน ปลูกมันแล้วก็เฮ็ดนา คันบ่เฮ็ดนาก็ปลูกอ้อยครับ ปลูกอ้อยต้องปลูกแต่อ้อยเด้อ เฮ็ดมันเฮ็ดนาเขาบ่ค่อยเฮ็ด ปลูกอ้อยเลย ปลูกอ้อยนา บรรยากาศ เศรษฐกิจดีอยู่ครับทางนี้ครับ ชาวบ้านขยันดี โอเคครับผม โอเคครับ เอาไอ้เขาปลูกอ้อยมาฝากครับผม เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ทางพุ้น มีบ่น้อ ทางพุ้นปลูกอ้อยบ่น้อ โอเคครับผม ขอบคุณครับ จั่งใดฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิเอามัน เขาปลูกมันนามาฝากครับ ครับผม ขอบคุณครับ